เอามาบัง
หอบฟางค่ะหอบฟาง
วันนี้นะคะ วันนี้ Ladda pa tour ที่ออสโลนะคะทุกคนเพื่อมาชมงาน ThaiFair นะคะ ซึ่งงาน ThaiFair จะรวมๆอีกหลาย ๆ คนที่นี่นะคะ คนไทยมารวมกันเพื่อที่จะ
ทำหน้างั้นสิ
มีอาหารมีอะไรเยอะแยะนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ ไปด้วยกันค่ะ เราไปชมกันค่ะ ไปชมกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ไปกันค่ะ
ลุงตะเวนหาที่จอดรถให้พวกเราเดินไปที่งานกันเองนะคะ เพราะว่าที่จอดรถจะหายากค่ะออสโล สัญลักษณ์ของเมืองหลวงก็คือรถรางนี่ค่ะทุกคน ออสโลก็จะมีรถราง ที่สะดวกที่สุดของเมืองหลวงก็คือใช้รถรางนะคะ ทุกคนนี่เพื่อนๆมาด้วยนี่สามสาวนะคะ นี่ค่ะ รถรางจะมาทุก3 นาทีค่ะ สะดวกมาก
ออสโลค่ะ วันนี้มาเที่ยวออสโลอีกแล้วนะคะ ทุกคน เที่ยวงาน ThaiFair ค่ะ ThaiFair สะดวกที่สุดก็รถรางอะค่ะออสโล เห็นไหมคะ รถรางสวยๆ บ้านเรือนสวยๆนะคะ บ้านเมืองสวยๆค่ะออสโล ที่จอดรถหายากค่ะ เที่ยวออสโลค่ะ มาพอดีอ่ะ เห็นรถด้วย
ยายลุงพาทัวร์
วันนี้พาเที่ยวออสโลกันนะคะทุกคน นี่รถรางสัญลักษณ์ของ
กำลังมา
สัญลักษณ์ของออสโลนะคะ ไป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 เดิน ที่นี่ถนนคาร์ลโยฮันนะคะ ทุกคนเป็นถนนช้อปปิ้งนะคะ ถนนคนเดิน ดูคนค่ะ คนเยอะมากนะคะ จริงๆเราจะไปงาน ThaiFair ค่ะ แต่วันนี้หลงหลง
ต้นไม้นี่ค่ะไทยแฟร์
หลงไปไป
ต้นไม้น่ะ
ไปเราเดินไปเดี๋ยวไม่ทันงานเขาวันนี้พาเที่ยวออสโลนะคะ ทุกคน คนเยอะมากค่ะ นี่แหล่งช้อปปิ้ง100เดียว100เดียวค่ะ ถนนคนเดินค่ะคาร์ลโยฮาน Norway นะคะ คนเยอะมากนะคะ เสื้อผ้าจะลดราคาเยอะค่ะ เดินไปเดินไปเธอ
ก่อนจะไปถึงงาน ThaiFair พาเดินชมถนนคนเดินออสโลนะคะ ถนนคาร์ลโยฮานนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่เอามาลดราคามากมายนะคะ ทุกคนวันนี้เห็นไหมคะ มีสองข้างทางจะมีขายไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงงาน ThaiFair นะคะ วันนี้วันเสาร์คนเยอะค่ะ อากาศดี คนก็จะออกมานอกบ้านเยอะแยะนะคะ เห็นไหมคะ มีของขายเยอะแยะค่ะ ลดราคา 50% 20%นะคะทุกคน
นี่ค่ะขบวนกองยาวนะคะสวัสดีค่ะ สวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะนางรำจะมา เอานางรำไปด้วยนางรำ <laughs> นางรำไปด้วยนางรำโอ้สวยๆค่ะ เดี๋ยวขบวนจะเริ่มแล้วนะคะ สวยๆนะคะ สวยๆทุกคนเลยทุกคนเลย
เจ้านี้ก็จะขายข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ Mango Sticky Rice ค่ะ เห็นไหมคะ มีของขายเยอะแยะนะคะ คือมีให้เลือกชมเลือกซื้อมากมายนะคะทุกคน Mango Sticky Rice จะฝรั่งจะรู้จักดีนะคะ ชาวต่างชาติรู้จักดีแล้วตอนนี้ค่ะ แล้วก็ชอบทานมากนะคะ ยิ่งมะม่วงหวานๆนะคะทุกคน เห็นไหมคะมะม่วง สั่งตรงจากไทยเลยค่ะมาแล้วลุง วันนี้อยู่ที่งาน Thai Fair นะคะทุกคน ข้างหลังนี่เป็นขบวนนางรำที่จะรำแห่ไปนะคะ แห่งาน อ้าวขอสัมภาษณ์น้องหน่อย น้องเขาแต่งตัวสวยนะคะ ชุดไทยเราดังไกลไปทั่วโลกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เป็นจิตอาสานะคะ น้องเขาเป็นจิตอาสานะคะ เป็นนางรำกองยาวค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามค่ะ แต่งชุดสวยงามนะคะ ชุดไทยเราขอบคุณค่ะ เห็นไหมคะธงชาติไทยเรามาปลิวไสวใน Norway ค่ะทุกคน
ทุกคนมีทุเรียนด้วยนะคะทุเรียนนี่ค่ะ อันนี้ราคาเหรอคะที่ติดอยู่นี่คือต่อหนึ่งลูกใช่ไหมโอเคนี่ค่ะ ราคาอยู่นี่ โอ้ยก่อนซื้อเดี๋ยวชอบไม่มีอะไรสักอย่าง <laughs> นี่ค่ะทุเรียน มีทุเรียนนะคะนี่นี่นี่อันนี้ด้วย นี่สับปะรดนะคะ สับปะรดน้อยแล้วก็ นี่ร้านของพี่อาลีเขานะคะโอ้ถั่วงามงามค่ะทุกคน ถั่วงามเห็นไหมคะงามมากถั่วดูถั่วงามงามร้านนะฉันขายของถั่วสดผักสดเลย ดูค่ะมะละกอ
มะละกอลูกเท่าไหร่
ทุเรียนกลิ่นมันแรงมากเลยทุเรียน
ถั่ว
เวียนหัวเลยเอ้ยถั่วเป็นตำแซ่บแท้ๆเอาแม่เอาแม่ดูค่ะ ของเยอะแยะไป
เท่าไหร่ล่ะกิโล
นะคะไม่รู้ว่าเขายังไม่ได้บอก ดูค่ะของขายเยอะมากนะคะ ทุกคนของขายเยอะมากพี่มีขนมเปี๊ยะไหมเนี่ยเขามีขนมเปี๊ยะไหมขนมเปี๊ยะมีไหมคะเขาสั่งเอาขนมเปี๊ยะกันสองสามกล่องอ๋อมีมะม่วงมะม่วงนะคะนี่แคบหมูไร้มันนะคะ ทุกคน แคบหมูไร้มัน อันนี้เท่าไหร่คะลูกถุงนึงนี่อ๋อ150นะคะ แคบหมูไร้มันนี่นะคะ เออกรอบกรอบกรอบมันหนูวันวิวฮาอันนี้นะคะอันนี้ยาดูฟินเนื้อพัดไปสิเตอร์ไป อันนี้ไก่ทอดนะคะ ปีกไก่ทอดนะคะ ทุกคน มีก๋วยเตี๋ยวด้วยเหรอคะนี่อะไรนี่น้ำอะไรอ๋อ
เดี๋ยวนี้ให้เรามาดูเทคนิคการตัดต่อ
อ๋อ แล้วก็มานี่อะไรคะ ขายอะไรคะ ขนมครกใช่ไหมคะ นี่ขนมครกนะคะ ยังไม่ได้ทำเลยทำไม่ทันเหรอ อันนี้คืออะไรคะ ขนมหวานเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ
ใส่ไส้
ขนมใส่ไส้
กะทิแล้วก็ กุ้ยช่ายจ้ะ
อ๋อ มีกุ้ยช่ายด้วยนะคะ ของกินหลายอย่างนะคะ แล้วนี่ก็มา โอ้ อันนี้แกงผัดนะคะ ข้าวกำลังทำสดๆเลยนะคะ อาหารไทยเราทำสดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็โวลุ้นค่ะ โวลุ้น 75 โครน สามอัน
เดี๋ยวช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวรอ
มีไก่
สักครู่หนึ่งนะครับรวบรวมกันแล้วตั้งขบวนนะครับ
กล้วยทอด มีขนม แล้วก็มา นี่เลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ผัดไทยเหรอคะ
จ้า
นี่ผัดไทยนะคะ ผัดไทยนี่นะคะ ผัดไทย แล้วก็มาหมูทอดไก่ทอด
เดี๋ยวรอตั้งขบวนสักครู่หนึ่งนะครับ
อันนี้อะไรเอ่ย
รวบรวมเหล่าดาราศิลปิน
น้ำพริก
เดี๋ยวเรารำกลองยาวไปพร้อมๆกันนะครับ ใช้เวลาประมาณครึ่ง ไปเที่ยวพัทยาใช่ไหมพี่ แล้วก็นอนอาบแดดอารมณ์นั้นเลย
นี่ค่ะบรรยากาศไทยๆนะคะ
อาจจะไม่ร้อนเท่าเมือง
นี่ขนมดอกจอก
อีก10 นาที
โอ้ลุ้น
อีก10 นาทีนะครับ เราจะเริ่มขบวนรำกลองยาวไปพร้อมๆกัน
น้ำพริกนะคะ อยู่ไหนเนาะเจ้าที่มีขาย บรรยากาศนะคะ
คล้ายๆตลาดนัดบ้านเราเลยค่ะทุกคน
นี่ค่ะ ข้าวหมกไก่นะคะ อาหารเยอะมาก ข้าวหมกไก่
ไทยแฟร์ปี 25 ค่ะ
ขนมมีอะไรไหมนี่หมูทอด นี่หมูทอด โอ้ขนมอะไรเนาะเนี่ย ตะโก้ นี่ค่ะ นี่นะคะ เราได้ไข่หงส์ไปนะคะ วันนี้นี่แม่ค้าเรานี่แม่ค้าคนสวยเรานะคะ ได้ไข่หงส์ไปแล้วก็ขนมไทยล้วนๆนะคะ ชาวไทยเราทำขนมอร่อยนะคะ ทุกคนไปแล้ว แล้วเธอเห็นอยู่ตรงไหน เห็นไหมคะ นี่ค่ะ โอ้ยเนาะนี่ค่ะ เออ นี่ค่ะ นี่โอเค นี่ค่ะ ของทานนะคะ เออฮะ นี่กุ้ง ยังไม่ได้นั่ง ฉันนั่งไปนั่น อันนี้กุ้งนะคะ กุ้ง150นะคะ กุ้งน้ำจิ้มโหน่าทานค่ะเอากุ้ง150เหรอคะ
250จ้า
ใช่ไหม
ใช่จ้า 250 300 400
อาหารน่าทานมีไก่ย่างหมูทอดนะคะ หมูทอดไก่ทอดนะคะ น่าทานมาก ผัดไทย
ขออนุญาตเปิด
อันนี้ประเภท
ครับเสียงไมค์ผม
ไส้กรอก
โอเคใช่ไหม
แหนมแหนมทอดแหนมย่างนะคะ
พอดีหูอื้อครับไม่สบาย
สวัสดีค่ะ แหนมกระดูกอ่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่ค้าแม่ค้าสวยๆอันไหนคือแหนมกระดูกอ่อน
อันนี้ค่ะ
นะคะ
แล้วก็อันนี้หมูทอดแล้วก็แหนมแล้วก็
เอานี่เอานี่ขายกล่องเท่าไหร่ ไม่ไม่พี่จะเอากล่องกลับบ้านอ่ะ ใส่กล่องกลับบ้าน
ถุงห้อยให้ค่ะใส่กลับบ้านเหรอ
จ้ะ แต่กลับบ้านกลับบ้าน
ใส่กลับบ้าน
นี่หอยจ้อนะคะ ค่ะ อันนี้คือแหนม
แหนมค่ะ
ยำแหนมเหรอคะ
ยำให้ใหม่ ๆ เลยค่ะอันนี้ตัวอย่าง
อ๋อตัวอย่างใช่ไหม
ค่ะตัวอย่าง
เอาถุงหนึ่งค่ะ
เผ็ดหรือไม่เผ็ดคะ
เผ็ดกลาง
เผ็ดกลาง
นะคะแล้วก็ขายกล่องเท่าไหร่อ่ะ
กล่องละ100ค่ะ
เออเอาสองกล่อง กลับบ้านนะกลับบ้าน
กลับบ้านไหมคะ
อันนี้
หรือใส่กล่องคะ
อันนี้ อันนี้
ใส่ถุงหรือใส่ถ้วย
ใส่ถ้วยแล้วก็ใส่ถุงค่ะกลับบ้าน ของทานเยอะนะคะทำสดๆนะคะ คนไทยเรานะคะ อาหารไทยเราดังไกลมาทั่วโลกนะคะเห็นไหมคะ
อีกสักครู่หนึ่งนะครับท่านจะได้ชมนะครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรอยู่ด้านบนวันนี้นะครับขอเป็นนักร้องด้วยเป็นพิธีกรด้วย
เตยอาสยามนะคะนี่เป็นพิธีกรค่ะ
รับหลายหน้าที่นะครับ
บรรยากาศนะคะเก็บบรรยากาศไทยแฟร์มาฝากนะคะทุกคน คนเยอะนะคะอาหารก็เยอะอาหารหลากหลายค่ะทุกคน นี่ค่ะ แกงที่เราชอบนะคะ อร่อยมากนะคะ นี่ค่ะ
โตโน่ก็เข้าร่วมขบวนด้วยนะคะทุกคนลำก็เหมือนกันเห็นไหมคะ
ขบวนรำค่ะ ไหนโตโน่อ๋อนี่เหรอคะโอเค สวยค่ะ ฮัลโหล พี่โตโน่ค่ะขอถ่ายรูปด้วยนะ พี่โตโน่นะคะ พี่โตโน่นะคะ
สวัสดีนะครับ
Ladda pa tour กับคุณพี่นี่ภาษาไทยและวัฒนธรรมนะคะ น้องๆน่ารัก รักษาวัฒนธรรมไทยเราไว้ค่ะทุกคนอาจารย์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Ladda pa tour ค่ะอาจารย์ไปค่ะ ตามขบวนนะคะ เมื่อกี้ได้ถ่ายคุณโตโน่ให้ดูแล้วนะคะทุกคน โตโโน่อยู่โน่นค่ะ นางรำสวยๆค่ะ สวยค่ะสวย
ขบวนแห่รำกลองยาวนะคะ
ถ่ายโตโน่หน่อยค่ะ พี่ด้วยพี่ด้วยพี่ยังไม่ เธอไปเที่ยวบ้านพี่ได้นะ
จ้า
พี่อยู่ Norway นะ
จ้าจ้า
อ้าวลูกลูกลูก
คุณชุบินร้านก๋วยเตี๋ยวโอ่งทั้งสองท่านนะครับ
นี่ค่ะโตโน่
ยังมีอีกหลายคนนะคะมาร่วมโชว์วันนี้
โอ้โหจนพิธีกรจะเป็นลมแล้วนะครับตอนนี้นะ โอ้ชื่นมื่นมากเลยนะครับ
ถ่ายรูปรวมกันนะคะทุกคน
สนุกสนานกันนะครับ
ถอยหลังไปนิดนึงถอยหลังไปหน่อยค่ะถอยหลังไปหน่อยนึง
นี่แหละนะครับวัฒนธรรมของเรานะครับ
ถอยหลังไปนิด
สวยงามนะครับ โอ้โห ชุดไทย นะฮะ หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะครับนะฮะ เก็บภาพบรรยากาศดีๆแบบนี้เอาไว้นะฮะแล้วก็แชร์กันไปนะครับ แชร์กันไปใน Facebook ของเรานะใน TikTok ของเราว่าวันนี้เรา
งาน Thai Fair นะคะทุกคน Thai Fair ออสโลนะคะ
โอเคนะครับ
คุณโตโน่กับทีมก็มาร่วมงานด้วยนะคะนี่ค่ะโตโน่นะคะ
เดี๋ยวถ่ายรูปสักครู่หนึ่งนะครับ
โตโน่นะคะ
โอเคปรบมือดังๆสักนิดหนึ่งกับคณะรำกลองยาวของเราพร้อมทั้ง
นี่ค่ะ งานไทยแฟร์ออสโลค่ะทุกคนวันนี้ Ladda pa tour ออสโลนะคะ
ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ รวมทั้งศิลปินดาราของเราในวันนี้นะครับ
คนเยอะนะคะ
ขอบพระคุณมากครับโปรแกรมต่อไป
เยอะมากไหมเหรอตัว คะจำได้ไหมเนี่ย
ครับโปรแกรมต่อไป
แป๊บหนึ่งเปิดโพยแป๊บหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อีกสักครู่หนึ่งนะครับ
เปิดโพย
จะได้โชว์
อ๋อ
บินมานี่เลยได้3 วันละนะ
เนี่ย
โอ้
ครับมาถึงที่
พิธีกรนะคะ
Norway เพื่อพี่น้องชาว Norway
พิธีกรสาวสวยของเรา
คุณโตโน่ได้ทัวร์ Norway ยังคะได้เที่ยวชมในเมืองแล้วหรือยัง
มีบ้างนะครับมีบ้างแต่ว่ายังขาด
อ๋อ
โตโน่ก็ถ่าย
ไกด์อยู่
อ่
รูปไม่หยุดเลยนะคะทุกค
ยังขาด
า
น
คนพาเที่ยวอยู่
อายกมือไหนใครอยากเป็นไกด์นะ
ใครอยากเป็นไกด์ให้พี่โตโต้พา
ถ่ายรูปกับโตโน่นะคะทุกคน ดูที่ผลงานเขาค่ะ ดูที่ผลงานเขานะคะ
ยังไหวส่งเสียงหน่อยได้ไหม
โตโน่ขึ้นโชว์ร้องเพลงนะคะ
ไม่มีเหมือนคนอื่นเขาไม่มีเงินประกันสังคม ไม่มีเงินเดือนอย่างเขา ถ้าไม่ทำก็ไม่มีกิน อาชีพกูมันอิสระ เหมือนกับนกต้องโบยบิน ใครจะคิดว่ามันลำบากแต่ไปยัง
โตโน่ขึ้นโชว์ทั้ง2วันนะคะทุกคน
เป็นแบบไหนยังไงยังไง
ให้เพื่อนๆคนไทยได้สนุกสนานกันไปค่ะ
ต่อให้มันจะเหนื่อยแค่ไหนตื่นมาก็หายแล้วก็สู้
ช่วงที่โตโน่ภาคินขึ้นโชว์นะคะทุกคน ก็ยังเห็นว่าคนไทยยังดูที่ผลงานของเขานะคะ เขาก็ยังได้รับความนิยมอยู่ค่ะ บรรยากาศคอนเสิร์ต THAI Fair ออสโลนะคะทุกคน ซึ่งโตโน่ขึ้นแสดงพอดีค่ะ
เอาไกลๆหน่อย
เห็นทุกคนนะ เห็นทุกคนนะ
เออเออ
เห็นไหมเห็นไหมนั่นน่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พามาเที่ยวงาน Thai Fair ออสโลกันนะคะ
ออสโล
ก็ออสโลเห็นไหมคะ
ออสโลออสโล
ทุกคนสนุกสนานมีเยอะแยะนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ
จะได้กลับบ้าน
ข้าวก่อน